สวัสดีครับ วันนี้ เรามาขยายว่านชักมดลูกกันนะครับ นี่ครับหลังจากปลูกไป หลายปีแล้วมันก็แตกหน่อขยายพันธุ์ไปเรื่อย นี่ครับตัดต้นทิ้ง 3 วันแล้ว เตรียมจะย้ายที่เพราะมันกอมันเริ่มใหญ่แล้ว พอตัดไป3 วันหน่อหรือลำต้นเขาก็เริ่มงอกออกมานะครับ นี่ครับ เตรียมจะไปปลูกพอดีฝนตกก็เลย ยังไม่ได้ย้ายนะครับทิ้งไว้ที่เดิมนี่ครับหัวโตมาก หนักเป็นกิโลเลยครับนี่หัวโตมากเลย ครับปลูกง่ายครับตอนแรกก็ได้มา หน่อเดียวนะครับ เอามากลบทิ้งไว้จนลืมไปเลยพอดีฝนตกมันงอกมาถึงรู้ว่าอ๋อ ว่าเราปลูก ไว้นานแล้ว นี่ครับยิ่ง หน่อตัวนี้ หน่ออ่อน แล้วหัวแก่นี่โตมากน้ำหนักเป็นกิโลเลยครับ ลักษณะเนื้อในเขา ออกสีขุ่นๆนะครับ ในขณะที่เฉือนจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมา เป็นว่านสำหรับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ปลูกง่ายครับปลูกง่ายมาก ยังไงก็ไม่ตายแค่ทิ้งไว้เฉยๆยังงอกเลยครับเดี๋ยววันนี้เรามาผ่าดูเนื้อในนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ในขณะที่เฉือน กลิ่นหอมอ่อนจะออกฉุยออกมาเลยนะครับ กลิ่นหอมอ่อนเนื้อเขาจะสีออกขุ่นๆไม่ใส เนื้อสีขุ่นๆ พอชิมดูเนื้อในนะครับรสชาติออกขมนิดๆหอมติดลิ้นติดปากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ